สวัสดีค่ะค่ะ
โจอย่ากราบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราทั้งสองคนจะมาทำอะไรกันคะ
ไอติม
ไอติมอะไรไอติมคะวันนี้น้อง Tammy ได้ของเล่นใหม่นะครับก็คือนี่ร้านไอศกรีมเรามาแกะกันเลยดีไหม แกะกันเลยมาดูใครซื้อให้คะ
แม่
แม่ซื้อให้ละคะ
มันแกะหรือเปล่า
แกะได้ค่ะ
มันแกะได้ปะ
Tammy ชอบเป็นแม่ค้าเหรอคะ
มันเป็นแม่ค้าขนมหวานว้าว
ดูซิดูซิดูซิมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ดูซิมีอะไรบ้าง
ว้าว
ดูซิดูซิ อย่างแรกก็คือแดนแดน นี่อะไรเนี่ย ดูซิ ดูซิอะไรเนี่ยโอ้ มีร้านหมดแล้วแค่นี้เอง ดูซิเราต้องประกอบกันก่อน
เราเป็นอันนี้
เราต้องประกอบกันก่อนเนี่ย ต้องประกอบยังไงล่ะ นี่หรอ ประกอบอย่างนี้หรอ
แกะเลยนะ
มีตัวอย่างปะ
แกะ
นะ พอดูตัวอย่างก่อนเห็นให้ก่อนลูก
เดี๋ยวให้ไม่แกะก่อน
อ่ะอันนี้จะเพิ่งมาใส่เดี๋ยวตอนรถเข็นก่อน ดูตามรูปนี่สิ อ๋อมีชั้นสองด้วยเหรอ เขามีสองชั้นนะลูกนะ พ่อดูก่อนสิ
นี่ไงชั้นแรก
มีชั้นสองด้วยนี่มีชั้นสอง จะถึงจะเสียบลม นี่ต้องงี้
โอ้ว้าว
แล้วก็ อะไรอีก
นี่ไงแกนที่จับ
แล้วก็
เดี๋ยวก็
อ๋อพอรู้แล้วนี่ใส่เป็นแกนที่จับไง นี่ใส่แกนลงไปใส่แกนเข้าไปอึ๊บนี่เอาไว้ดันรถ แล้วก็ใส่ล้อ ใส่ล้อดูซิว่าล้อใส่ยังไง พอดูก่อน นี่เป็นดุมล้อ อันนี้เป็น ล้อเหรอ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวพ่อใส่ล้อให้ก่อนนะคะ ใส่ล้อก่อน
โจโจ้กดของเล่นโจโจ้
ใส่ล้อก่อนใส่ล้อยังไงเนี่ย
แล้วก็มีสตังค์ด้วยนะคะสตังค์ ไว้ใส่
ใส่ล้อได้หนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะ
โจโจ้
ก็ใส่ล้อก่อนนะคะตึ๊ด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 
ผมครับ
ตึ๊ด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  กรอบล้อ นี่
เข็นได้จริงๆนะคะ
หนึ่งข้างแล้ว
มันเข็นได้นะคะลูก
นี่ครับเพราะว่าล้อมันจะมีดุมล้อด้วยใส่แบบนี้ มีแกน อึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เหลืออีกล้อเดียว
เดี๋ยว Tammy จะเข็นไปขายของ
เหลืออีกล้อเดียวอ้าวทำไมของให้มาเกินอ่ะ
เขาให้อะไร
ให้มาอะไรอ๋อ เอาละสี่ล้อครบแล้ว
ไหนเข็นดิเข็นได้ไหม
เข็นได้นี่ไงเข็นได้เข็นได้เข็นได้ ต่อไปก็ ใส่ไอติม
ไหนลูกอมเสียบตรงไหนบ้าง
ข้างบนใส่อะไรอ่ะ ข้างบนก็ใส่ไอติมนี่ลูกตืดนี่ ผมก็จัดใส่ไอติมนี่ใส่ไอติมจัดร้านก่อนเร็วๆจัดร้าน
จัดร้านจะได้ไปเข็นขายของ
เร็วๆเร็วๆเร็วจะได้ไปเข็นขายของกัน
ข้างล่างค่ะลูกข้างล่างค่ะ
นี่ไอติมใส่ไป แล้วก็มีอีกไหมดูซิ อันนี้ปักปึ๊บนี่อมยิ้ม หมดยังคะ แล้วก็ใส่อะไรได้อีก ใส่ไอติมนี่ ติมเสียบเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ ติมสีเหลือง ตรงนี้นี่ไอติมสีอะไรอีกคะ
สีเขียว
เขียวแล้วก็
อมยิ้ม
มันมีสติกเกอร์ให้ไหมอ่ะ
เขาต้องมีสติกเกอร์ให้ดิ
มีอะไรอีกอันนี้มาดูซิ
นั่นแหละ
นี่เขามีอุปกรณ์ให้ด้วยอ่ะ
นั่นไงสติกเกอร์อยู่ตรง Tammy อ่ะ
ดูซิ อ๋อมีแปะสติกเกอร์ด้วย
แทมมี่อย่าเพิ่งแปะค่ะ แปะอ่ะแปะตรงนี้กลมๆพ่อเอาแปะให้ Tammy แปะช่วย
ฮะ
Tammy แปะค่ะ
อันนี้แปะกลมๆเหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ่ะแปะไป มีแปะไอ อันนี้รูปอะไรอ่ะเนี่ย
หัวใจ
รูปหัวใจอ่ะแปะรูปหัวใจ
อ่ะ Tammy แปะเองนะ
แปะรูปหัวใจแปะสองข้างเลยลูก เขามีให้สอง